สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับกาฬสินธุ์อิตาลีค่ะ กับสาวกาฬสินธุ์คนเก่าคนเดิมนะคะเนาะกับเช้านี้ค่ะ วันหิมะตกปรอยๆเนาะค่ะนี่ค่ะหิมะแรกของปีนี้ค่ะนี่ค่ะตกยังบ่ทันได้หลายค่ะพี่น้องคะแต่ว่าความเย็นนั้น <laughs> สุดจะบรรยายค่ะ เย็น นี่ถ่ายจากระเบียงบ้านของสาวกาฬสินธุ์เองเลยนะคะนี่ค่ะนี่หิมะตกปรอยๆเนาะนะคะเพราะเอ่อที่จริงน่ะพื้นสนามข้างล่างนี่ค่ะมันต้องเป็นสีขาวแล้วนะคะพอดีว่ามีฝนตกลงมานำเนาะฝนก็จะทำให้หิมะละลายนั่นเองค่ะนี่ค่ะปกติตรงเนี้ยค่ะที่พี่น้องเห็นนะคะที่เป็นคล้ายๆเป็นเกาะตรงนั้นเนาะมันสิมีปกคลุมไปด้วยหมอกเลยพี่น้องค่ะเห็นไหมคะนี่คือด้านหลังบ้านของสาวกาฬสินธุ์นะคะเนาะเห็นไหมสวนสาธารณะตรงนี้เนาะนี่ค่ะนี่ก็พาพี่น้องมาชมหิมะแรกของปีนี้นะคะนี่ค่ะหิมะโปรยปรายมาแล้วอาจสิบ่ตกหลายคืออั่นทางประเทศอื่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะอิตาลีนี่น้อยค่ะที่ตกมิลานยิ่งเมืองมิลานนี่ค่ะที่สิเจอหิมะตกแบบนี้อะเป็นส่วนน้อยนะคะแต่ปีที่แล้วอะค่ะที่ตกมาช่วงเดือนธันวานี่ค่ะเอ่อสาวกาฬสินธุ์จำได้เลยว่าตกมื้อเดียวคือหิมะหนามากเลยนะคะตกหนักมากจริงๆคือนี่ค่ะเห็นบ่เริ่มสิมาเรื่อยๆแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะมื้อนี้พาความหนาวเย็นมาฝากพี่น้องค่ะนี่ค่ะชมความสวยงาม <laughs> ของหิมะที่มาพร้อมกับความเย็นเยือก <laughs> เยือก เว้าก็บ่ถูกพี่น้องคะหนาวเนี่ยสวยงามนะคะเนาะนี่ค่ะมื้อนี้ก็มีหยังค่ะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะพาพี่น้องมาชมหิมะตกเฉยๆเนาะค่ะเนาะเพื่อพี่น้องทางเมืองไทยเรานำก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ